สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ วันนี้มา พามาชมต้นกุหลาบที่ซื้อมาเมื่อวานนะคะ เมื่อวานไปเที่ยวร้านต้นไม้ดอกไม้มาค่ะ ที่นาบาน่าโนะซาโต้นะคะ ที่นาโกย่านั่นแหละค่ะ อยู่ใกล้ๆกับนาโกย่า ได้มาสี่แปดต้นนะคะ <laughs> แปดต้นมีทั้งกระถางแบบเล็กแล้วก็แบบใหญ่นะคะ จะเอามาเลี้ยงดูว่ามันจะรอดไหมนี่ค่ะ อันนี้แบบเล็กนะคะ สีน้ำตาลนี่เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เนี่ยต้นหนึ่งพันเยนก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท ประมาณสองร้อยห้าสิบอะ ดูสิคะเนี่ย เพิ่งมาเห็นว่ามันเหมือนกันทั้งสองต้นเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เผื่อมันตายเผื่อมันรอด อันนี้ก็เลื้อยนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยสีแดง เนี่ย อันนี้ก็เลื้อย เนี่ย ส่วนอันนี้ไม่เลื้อยนะคะ ธรรมดาสีขาว ส่วนอันนี้ก็เลื้อยนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อย คริสเตียนอาน่า นี่ค่ะ ดูในทีวีนะคะ ก็ปี้รูปไว้แล้วก็ไปซื้อมาค่ะ เนี่ยค่ะ กิ่งก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะทำการปลูกอีกสักวันสองวันนะคะ อันนี้อยากได้สองต้น ดูใน YouTube มาเมื่อ สองสาม วันก่อน เห็นแล้วมันสวยติดใจมากก็เลยไปตามหา อยากได้สองต้นนะคะ จะปลูกคู่กัน ปรากฏว่ามันมีขายอยู่ต้นเดียวก็เลยซื้อมาต้นเดียว เดี๋ยวรอให้มันได้คู่ก่อนถึงจะปลูกนะคะ โรซ่า ราคาก็ สี่พัน เยนค่ะ ตีเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ นะคะ เหมือนกันหมดละค่ะ ราคา สี่พัน เยน โรซ่าอาจจะแพงสักร้อยเยนเลยค่ะ นี่ของ เคเซนโรสนะคะ นี่ก็เป็นเลื้อยเหมือนกันเนี่ย มันจะเขียนว่า นี่ค่ะ กุหลาบเลื้อยอยู่ตรงนี้นะคะ ยาวประมาณ สองเมตร สองเมตรครึ่ง หรือ สามเมตรอะไรก็ว่าไป ความใหญ่ของดอก เจ็ดถึงเก้า อ่า เก้าเซนค่ะ ก็ไม่ใหญ่มาก อันนี้ก็เป็น ซินเดอเรลล่าเหรอคะ เป็นกุหลาบเลื้อยเหมือนกันนะคะ เลื้อย เลื้อยหมดเลยค่ะตรงเนี้ย เพื่อนๆที่อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมน้องกุลซื้อกุหลาบแต่ละครั้งนี่เยอะมาก แล้วก็ส่วนมากซื้อเลื้อยเพราะอะไร มันตายนะคะ ส่วนมากมันตายค่ะ มันตายไม่ค่อยรอด ปีนี้ก็จะปลูกให้มันถี่ๆกันเลยค่ะ ต้นไหนรอดก็รอด ไม่รอดก็ <laughs> ช่างหัวมัน โมโหแล้วค่ะ ซื้อเยอะทุกปีนะคะ แล้วก็นี่ได้ มาการเร็ตมาอีกสามต้นนะคะ นี่ค่ะ มาการเร็ตสามต้น ต้นหนึ่งสี่ร้อยกว่าเยนค่ะ ประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาท หนึ่งร้อยกว่าบาทนะคะ เนี่ย มาการเร็ต มาการเร็ต น่ารักค่ะ ได้มาสามต้นนะคะ มาการเร็ต กุหลาบขาวค่ะ กุหลาบขาวเป็นพุ่มธรรมดา เนี่ยเขาเพิ่งขุดแล้วก็ เอามาใส่ดินใส่กระถางให้เราใหม่นะคะรากมันยังไม่ติดนะคะเวลาเราปลูกก็พลาสติกขาวๆใสๆที่มันพันอยู่นี่ให้แกะออกนะคะนี่ค่ะ ประมาณนี้ เลื้อยเหมือนกันสองต้นซื้อทุกเมื่อก่อนก็เคยซื้อนะคะไอ้แบบเนี้ยแต่มันก็ตายอันนี้ลองมาดูว่ามันจะรอดไหม นี่ค่ะเคเซนโรสนะคะ นะตามหาอันนี้นะคะอันนี้ยังไม่ปลูกนะคะจะเอาไว้ก่อนเพราะว่ารอเพื่อนมันก่อน รอเพื่อนนะคะเดี๋ยวจะไปหาดูอีกว่ามันจะมีมีไหมไปร้านเมื่อวานมันมีอยู่ต้นเดียวนะคะมีอย่างละต้นนะคะ อย่างละต้นดูกิ่งก้านก็โอเคค่ะแข็งแรงนะคะดูไม่เหี่ยวนะคะ เลือกดูเวลากิ่งมันเนี่ยเขาตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยละ นี่ค่ะดูกิ่งตรงนี้มันไม่เหี่ยวเนี่ยเวลาเราปลูกก็ถมดินขึ้นมาตรงนี้หน่อยนึงนะคะปลูก เนี่ยค่ะราคา เวลาเราจ่ายเงินมันก็จะสี่พันเยนนั่นแหละค่ะ ซื้อไปก่อน เดี๋ยวจะเอาให้ไปดูว่าจะปลูกตรงไหนนะคะ เนี่ยค่ะซื้อมาเมื่อวานนะคะ แปดต้น กระถางใหญ่สี่ อันนี้ดินเก่านะคะไม่ทิ้งจะเอาไว้ปลูกไว้ผสมกับขี้วัวแล้วก็ปุ๋ย อันนี้ปุ๋ยซื้อมาแล้วนะคะ ปุ๋ยอันนี้สิบโลอันนี้อาบูรากาสึกากน้ำมันอินทรีย์นะคะ เอาไว้ผสมกับดินอันนี้อยากแนะนำเลยค่ะขี้วัวนี่หนูซื้อมาใหม่นะคะ ปกติไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้ใช้ยี่ห้อนี้โอ้ดีมากค่ะเปิดถุงออกมาแบบสวยเลยค่ะสวยแบบเป็นขี้วัวที่ใช่เลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ขี้วัวจะผสมกันนะคะผสมนี่ผสมนี่แล้วก็ผสมปุ๋ยนิดหน่อยหน้าหนาวไม่ต้องใส่เยอะแต่ว่าขี้วัวนี้ต้องใส่นะคะช่วงหน้าหนาวเนี่ยสำคัญมากมันจะทำให้ดินอุ่นด้วยล่ะค่ะแล้วเขาก็ค่อยๆกินอาหารไปรับรองปีหน้าสวยแน่นอนอันนี้จะไว้ผสมกันยังไม่ปลูกนะคะ ก็มาดูค่ะว่าหนูจะปลูกตรงไหนนะคะที่ซื้อมาเนี่ย เนี่ยค่ะในกระถางนี้เปลี่ยนดินเรียบร้อยแล้วก็ขุดออกมาขุดออกจากโซนนี้ล่ะนะโซนด้านในนะคะหนูขุดออกมา เปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยอันนี้เป็นกุหลาบแดงเลสเอเด้งนะคะ เลสเอเด้งขุดมาจากข้างในนะคะเนี่ย ใส่กระถางไว้เนี่ยมันไม่งาม สองต้นเนี่ยสีแดงเนี่ย ขุดออกมาอันไหนไม่งามขุดออกมานะคะนี่กุหลาบเลื้อยจะเอามาปลูกโซนนี้นะคะ เนี่ยขุดออกหมดแล้ว เนี่ย มันไม่แข็งแรงก็เลยขุดออกหมดเนี่ยจะลงทีๆกันตรงนี้ล่ะเนี่ยดูไกลๆเลยนะคะโซนนี้ละค่ะ ตั้งใจไว้ความหวังไว้เนี่ยหลายอย่างนะคะอยากได้ชมพูผสมแดงมันก็ไม่เป็นส่วนตรงนี้อยากได้ กุหลาบขาวดอกใหญ่แล้วก็แดงดอกเล็กมันก็เป็น <laughs> ไม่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 เป็นเหมือนที่คิดไว้นะคะอันนี้ไม่มีกุหลาบแล้วนะคะหนูขุดออกหมดแล้วนะคะ ขุดออกหมดแล้วว่างเปล่า นะคะจะใช้พันธุ์เดียวกันปลูกสองต้นนะคะอันนี้นะคะรอก่อนจะเอาลงของโรซ่าเนี่ยแหละค่ะเอาโรซ่าลงนี่นะคะ นี่ค่ะ อันสองต้นนี้ก็ขุดย้ายลงมา เป็นไอซ์บากุสีขาวทรงพุ่มก็กุหลาบเลื้อยมันไม่ค่อยแข็งแรงนะคะปลูกปลูกไปมันตายค่อยว่ากัน ดินข้างล่างนี่ใส่ขี้วงขี้วัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยอันนี้ก็ เอ่อโรส โรสเอเด้งนะคะหรือ พีเอลองเดลองซานนี่แหละค่ะปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเนี่ยอันนี้สองต้นนะคะไม่ใช่ต้นเดียวนะตอนแรกมันอยู่ห่างๆกันนะหนูย้ายมาอยู่คู่กันตรงนี้เลย แล้วก็จะเอาไอ้ที่ปลูกเอามาใหม่เนี่ยเอามาลงตรงนี้นะคะหนึ่งต้นแล้วก็เอาลงตรงนี้หนึ่งต้นสองต้น กะจะลงตรงนี้อีกให้มันถี่กันเลยค่ะ อย่ากลัวมันงามนะคะให้กลัวมันจะตาย <laughs> ถี่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยนะคะห้าหกต้นนะมันก็ต้องรอดสักสามสี่ต้นนะ นี่ค่ะจะให้มันอยู่โซนนี้มุมนี้นะคะ เดี๋ยว หักลุยลงมายังไม่ได้มัดเลยลมเดี๋ยวขึ้นไปมัดใหม่อันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะคะไม่ค่อยมีแดดเลยเนี่ยเพิ่งจะมีแดดเนี่ยวันนี้นิดๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มนะคะ สามสี่วันแล้วไม่มีแดดเลยไม่เจอแดดเลยนะคะนี่ค่ะจะปลูกโซนนี้นะคะที่ซื้อมาใหม่แล้วก็มางาเล็ตก็จะปลูกสามต้นตรงนี้หนึ่งสองสามปีที่แล้วหนูลงดอกสีขาวๆอันเล็กๆนะคะปีนี้จะลงเป็นมาการเล็ตนะคะ สามต้น นี่ค่ะ ดูดินเดี๋ยวขุดๆขึ้นมาหน่อยพรวนดินขึ้นมาหน่อย ไอ้พวกที่เป็นเขียวๆนั้นไม่ใช่หญ้านะคะเป็นดอกไม้สีขาวๆนะคะที่เราปลูกไว้มันเป็นหัวมันจะขึ้นเองของมันทุกปี อันนี้ก็ย้ายมาจากใต้ใต้ต้นกุหลาบนะคะ เซโลลี่ค่ะผักใบตั้งโอ นะคะปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะเด็ดกินประจำใส่ยำใส่ต้มนะขุดย้ายมาจาก มุมนู้นค่ะมุมนู้นค่ะย้ายมา ก็มาไว้ตรงนี้เอาไว้กินกินได้ตลอดนะคะ มีประโยชน์ อ่า อันนี้ก็ตัดแต่งกิ่งแล้วค่ะต้นใหญ่นี้นะคะ ก็ขุดดินข้างล่างขึ้นมาพรวนดินออกมาเยอะเลยค่ะแต่ค่อยๆทำนะคะเดี๋ยวมันโดนรากมันแล้วก็ผสมขี้วัวผสมดินปุ๋ยนิดหน่อยอาบูรากาสึเยอะๆหน่อยนะคะ ใส่ลงไปเรียบร้อยเนี่ยค่ะกิ่งกุหลาบแนะนำให้มัดออกนอกซุ้มนะคะข้างในไม่มีกิ่งนะคะกิ่งมันอ่อนมันเล็กนะคะปีนี้กิ่งกระโดงใหญ่ๆงามๆไม่มีนะคะ ไม่แข็งแรงและที่สำคัญตอนหน้าร้อนนะคะฆ่าฆ่าหนอนหนอนด้วงตัวขาวๆที่มัน กินในโคนโคนข้างในเนี่ยไปตัวหนึ่งนะคะเจอไปตัวหนึ่งโดนเจาะเป็นรูค่ะ เจาะเป็นรูเลยไม่ค่อยแข็งแรงปลูกหลายปีแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทำเมื่อวานเนี่ย ลิใบออกให้หมดตัดแต่งกิ่งที่ไม่แข็งแรงทิ้งให้หมดนะคะเหลือไว้แต่กิ่งใหญ่ๆที่เราจะเอาหน่อย เนี่ยตัด บางอันก็ไม่สั้นมากเหลือไว้ประมาณนี้นะคะเนี่ยตามันมันจะมีดอกกุหลาบแตกมาให้เนี่ยหนึ่งตาสองตามันจะได้อีกอีกดอกสองดอกนะแดงๆอยู่นี่นะคะเนี่ย ตุ่มมันเนี่ยอันนี้ตุ่มที่มันจะแตกตานะคะ ตัดเหลือประมาณนี้เห็นไหมคะเนี่ยประมาณสองนิ้วเองนี่เหลือไว้นะคะถ้ากิ่งมันแข็งแรงกิ่งใหญ่นะคะถ้าเล็กกว่านี้ก็ให้ตัดสั้นทิ้งไปเลยค่ะเนี่ยสังเกตดูนะคะเวลาตัดแต่งกิ่งกุหลาบเลื้อยนะคะเนี่ยมันแข็งแรงมันใหญ่แล้วก็ไว้ยาวหน่อยนึงถ้ามันไม่ไม่แข็งแรงเลยเนี่ยเราตัดสั้นตัดทิ้งได้เลยตากุหลาบกับหนามกุหลาบต้องแยกให้ออกนะอันนี้คือหนามกุหลาบอันนี้คือตากุหลาบตากุหลาบมันก็จะมีซ้ายขวาอันนี้เนี่ยตากุหลาบอันนี้หนามกุหลาบ มันจะต้องแตกมาตรงนี้นะคะ โน้มโน้มลงให้มากได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะคะแต่ก็ระวังมันจะหักนะคะเพราะว่ากิ่งมันยังอ่อนอยู่ นี่ค่ะอันนี้กิ่งอ่อนนะคะเนี่ยสีรู้เลย นี่แตกมาปีนี้นะคะเนี่ย อันนี้ไมโลสค่ะย้ายออกมาจากตรงนู้นนะคะไมโลสย้ายออกมา ย้ายออกมาจากมุมนู้น ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยนะคะ ย้ายออกมาก็ประมาณนี้ค่ะ ก็เหลือโซนนี้ละค่ะอยากให้แดดดีๆมีแดดแล้วก็จะทำการตัดแต่งกิ่งนะคะแล้วก็ ขุดดินข้างล่างขึ้นมาหน่อยๆแล้วก็ค่อยเอาขี้วัวลงนะคะ ขี้วัวนี่ต้องลงทุกปีนะคะโหปีนึงก็หมดเยอะนะคะทั้งขี้วัวทั้งปุ๋ยทั้งกุหลาบเนี่ย นึกๆเป็นเงินไทยแล้วคงซื้อมอเตอร์ไซค์ได้เป็นคันสองคันนะคะ ปีนึงนะคะปีนึงเพราะว่าซื้อแต่ละครั้งนี่เยอะมากเลยต้นหนึ่งก็ สี่พันกว่าเยนใช่ไหมคะ ถ้าของเดวิดออสตินเนี่ยก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย เยนหรือบางสายพันธุ์ก็ ห้าพัน เยนเลย แพงนะคะ ประมาณพันกว่าบาทพันกว่าบาท สี่พัน เยนนี่ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ ปีหนึ่งหมดเยอะค่ะ ทั้งปุ๋ยทั้งขี้วัวทั้งดิน ทั้งน้ำยานั่นนู่นนี่ แต่ก็อ่าอันนี้ <laughs> เราชอบนะคะก็ต้องยอมค่ะต้องยอม ต้องยอม ตายแล้วค่ะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะ นะพาชมสวนประมาณนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ